ไอ้นี่ก็
ถ่ายรูปคู่กันดีกว่าจ้ะ
ไอ้
เออ
นี่ก็
เท่ว่ะ
สองโลหกหน่อยๆ เหรอ โอ้โหหยกพลาดได้ไง
อ่านักวันนักวันพูดใหม่ว่ายังไงนะเราไม่ตี เดี๋ยวถ้ามัน
ไม่ตีแล้วนอกจากไม่มีใครตีแล้วถึงที่สุดแล้วค่อยมาเจอกัน
ครับ
จากแค่ท้ายการ์ตูน
แต่ว่ามันมัน
โอ้ย
มันสรีระไม่ดี
ผมบอกสรีระมันเตี้ยปล่อยไปก็ไปชนน้อง
จริงนะ ผมก็ไอ้นี่เขาอยู่นะเพราะว่าพวกไอ้พวกไอ้นี่ก็อยู่กับน้าอ้วนใช่ปะล่ะ
เออ เออ
เราไม่เล่น
มามามา
ที่ไม่เล่นไม่เห็นตอนที่เราต่อสามเราดูดีเราไม่เล่นเพราะไม่เห็นเลยซื้อมาสี่หมื่นก็ซื้อมาเราไม่เห็นเราก็ไม่กล้าเล่นเนาะ
ให้ครูอาจารย์ตามเป้า
แต่ว่าเราเตะมันก็แม่นดีแต่มันชอบไก่แบบอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็กลัวแบบเราเดินเล่นกลัวเขาเตะนี่เราเราก็ไม่เล่น
เออ
นับถือว่าบางทีไม่เอา
ขอบคุณครับน้าอ้วน
จับจับมือจับมือกับพี่
อ่า
ไม่ได้จับมือหรอก
อะไรอะไร
มาสารกัน
คือที่เราไม่นั่น
อะไรอะไร เนี่ย
แบบถึงที่สุดเลย